5 วิธีในการทำสังฆทาน 1. สังฆทานไม่จำเป็นต้องเป็นถังสีเหลืองที่ใส่อะไรก็ไม่รู้ แต่ควรเป็นอาหาร ถวายก่อนเที่ยงวัน เครื่องดื่มที่ไม่มีกาก ถวายหลังเที่ยงวัน หรือของที่พระสงฆ์จำเป็นต้องใช้ สามารถเลือกซื้อเองแล้วนำไปถวาย 2. บางวัดมีสังฆทานให้ร่วมทำบุญ เราเรียกเงินที่ถวายวัดว่า เงินผาติกรรม สามารถทำได้และสะดวกสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเตรียม 3. สังฆทานครบชุด ควรประกอบไปด้วยอาหาร ผ้าไตรจีวร หรือผ้าอาบน้ำฝนก็ได้ตามกำลังทรัพย์ และพระพุทธรูปหน้าตัก 5 นิ้วขึ้นไป นอกจากนี้จะถวายของที่จำเป็นอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้ 4. การถวายสังฆทาน ควรถวายพระสงฆ์พร้อมกันตั้งแต่ 4 รูปขึ้นไป อาหาร 4 ชุด ผ้าไตรกับพระพุทธรูปตามกำลังทรัพย์ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ให้อธิษฐานขอถวายเป็นสังฆทานโดยผ่านตัวแทนสงฆ์ 5. คำอธิษฐานเงินทำบุญ หรือของที่จะทำบุญ แล้วกล่าวว่า ปัจจัยนี้ ของเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าและครอบครัวได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อถวายเป็นสังฆทาน ขอน้อมถวายคุณความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และทุกๆท่านบนพระนิพพาน ขออานิสงส์แห่งการถวายทานในครั้งนี้จงมีผลไพบูลย์เป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้า เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ประสบแต่ความสุขความเจริญ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน หากขณะใดก็ตามที่ข้าพเจ้ายังทรงกายขันธ์ห้าอยู่นี้ ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ สาธุ